อ่ะกับสวัสดี สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ โอ้หอนไรพี่น้อง หอนไรหอนไรกับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่าน มาพี่น้อง FC ไปตามรูปแบบแนวทางของแม่นางกันครับพี่น้อง FC ครับ ของแม่นางครับพี่น้องรูปแบบแนวทางของแม่นางรอบที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC มาเบิ่งรถคันนี้พี่น้อง หลายคู่หลายคนโชคหมัน กับรถคันนี้พี่น้อง FC รอบที่ผ่านมาเจนางเป็นฝันเกี่ยวกับรถคันนี้ครับพี่น้อง FC ฝันเกี่ยวรถคันไหนเป็นโอ้ย จังรถพี่น้อง FC งวดที่ผ่านมาฝันเกี่ยวรถคันนี้แหละพี่น้อง FC ฝันรถแกงัวเพิ่นนี่แหละ เพิ่นจะให้แนวทางมาแค่3ตัวโคโลครับพี่น้องงวดที่ผ่านมาของแม่นางเนาะ งวดนี้หลายคนหลายคนไปยังถามหาอยู่พวกเราของสีนะพี่น้อง FC เพราะว่าแนวทางงวดที่ผ่านมาของเพิ่นนั่น3758ครับพี่น้อง FC นี่พี่น้อง FC อุ้ยฝันย่ำได้แตกโขบๆอยู่ นี่พี่น้อง FC งวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางของแม่นางครับพี่น้องหลายคนหลายคนจะเดเฮ่ไป งวดนี้มาลุ้นกันว่ารูปแบบแนวทางของแม่นาง เพิ่นฝันว่าจังซี่พี่น้อง งวดที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนหลายคนหลายคนก็ได้เบิ่งคลิปแล้วแหละพี่น้อง FC เพิ่นฝันว่า ขี่รถคันนี้ เดินหน้าอย่างเดียว ขี่ถอยหลังก็ถอยบ่ได้ว่าซั่นแล้วว่า มีแต่ไปหน้าเรื่อยๆสินะแล้วว่า เพิ่นก็เลยฟันธงมาที่58และ37งวดที่ผ่านมา หลายคนหลายคนก็โชคมานลำรวยไปนี่ครับพี่น้อง FC นี่คือรูปแบบแนวทางของที่นางรอบที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC ครับ มื้อนี้ก็มาชุดตองวัดกันหลายคนหลายคนรอคอยครับพี่น้องว่ารูปแบบแนวทางแม่นางสิออกมาลักษณะแนวใดช่วงนี้กำลังฮือฮาพี่น้องแม่นางของแม่นางนี่3งวดติดๆแหละ กำลังฮือฮากำลัง ปัง มื้อนี้ก็มาลุ้นกันว่ารูปแบบแนวทางของแม่นางสิออกมาลักษณะแนวใด ฝันที่หยังอีกสันเดสันเด ถามฝันเคียวรถนี่เตรียมเฮ่เลยเด้อพี่น้อง FC รูปแบบของแม่นาง ไปบอกไปจากกับเจนางครับ แม่นางนี่เป็นผู้ใดเอ็ดปะสวะแม่นางนี่เป็นแม่บ้านของพ่อเพชรช่วงนี้ กระแส กำลังมาแห้งพี่น้อง ห้าฝ่าปิดเลย3งวดติดๆแหละ งวดวางหันฟันช่วงเม็ดเดียวเลยโคโลเลยหา8ออก8หาเลย มื้อนี้ มีนัดกับแอดบ่ จะมาเขาไปบอกไปจ่ากับพ่อเพชรสักก่อนพี่น้องพ่อเพชรแล้วซอยจุพี่น้อง พ่อเพชรแล้วเฮ็ดกับเขา เปิดสวัสดีพ่อเพชรสวัสดีพ่อเพชรครับโอ้ยเอา
ครับไปยังไงมายังไง
สวัสดีพ่อเพชร
กันแหละ
โอ้คือห้าฝ่าปีนแต่เจ้ไหม โทษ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 เม็ดเดียวโคโล
ตาปล่อยซอยแสะ
ฮะ
ตาปล่อยซอยแสะ
ฟังเสียงโคกพี่น้อง ฟังเสียงฝักปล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 ก โอ้ดีใจน้ำดีใจน้ำเจ๊
จ้า
ปะโทปะโท คือห้าแท้ สามหางคอหลอ
มีโชคมีหมานนำบ่น้อ
มีผู้ชมผู้หมายน้ำมันเอาไปหน่อย FC เราไป
อืม
ให้ครับเป็นหนึ่งที่สิว่าไหนเนาะ
อืม
สามหางหนึ่งเนาะ
แม่น
60 58 73คอรออยู่พี่น้อง FC ไปนั่นไม่นั่งเลยเด้อไปนั่นไม่นั่งเลยเด้อว่าสั่น
อืม
ถามหาคักเลย
มันนำหากันนำอยู่นี่ละ
มันดีนี่ละตี
มันนำหาโลด แต่ว่าบ่ายเห็นบ่เห็น
ใบหักบ่เห็น ผู้ใดอยากเห็นแม่นางต้องมาลานพระเพชรช่วงเช้าพี่น้องมากินข้าวเพราะว่าช่วงบ่ายบ่เห็น ช่วงบ่ายภารกิจหลายซะเหลือเกิน
แม่นภารกิจหลาย
ไปเลี้ยงวัวแน่มันมอง
แม่น เลี้ยงวัวแหน่เลี้ยงยายแหน่
เลี้ยงวัวแน่เลี้ยงยายแน่
เออ
กำลังเสียบไก่พี่น้อง
นั่ง
ไก่ย่างก็แซ่บ
กลาง
ช่วงบ่ายหายไปกับวัว
เสียไก่
ช่วงบ่ายหายไปกับวัว <laughs> โอเคแล้วอ่ะพี่น้อง อ๋อ วันนี่ฝันไปเจ้
อันแล้ว
ฝันแล้วพี่น้อง
อืม
เจ๊จะบอกนั่นไหนหน่อยด้วยเจ๊
หนีบ่ไกลรถคือเก่าล่ะ
ฮะ
หนีบ่ไกลรถคือเก่า
เอาแล้วมีเฮเหรอพี่น้อง
หนีบ่ไกลรถสองคันนี้คือเก่า
นี่ปไกลรถอีก
แม่น หนีบ่ไกลรถสองคันนี้คือเก่าคันดำกับคันแกงว่าเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นมันจอดเฮี้ยงกันนั่นวะ
ครับ
เห็นแต่ท้ายมัน บัดนี้ รถคันดำมันก็จอดอยู่ซื่อๆล่ะ
ครับ
แต่ว่ารถคันงวดแบบ มันรถอันยกหางขึ้น
ยกหางขึ้น
ยกท้ายมันคือจังมันเบิ่มขึ้นจังซี่ เอ้ามันเป็นหยังล่ะคันรถที่เป็น เงื้อหางขึ้นจังซั่นว่าซั่นว่า มันเป็นหยังมันที่เหาะบ่ซั่นว่า
ในความฝันอ่ะ
ในความฝันมันหยังมันก็จังเงื้อหางขึ้นจังซั่นว่าซั่นว่า ในความฝัน
ครับ
แต่ว่าคันดำมันจอดอยู่ซื่อๆอืม
คันดำมาจอดอยู่ซื่อ โอ้แต่ว่าเจนั่งน่ะฝันเลี้ยวเห็นน่ะทั้งสองคัน
แม่นมันอยู่เฮี้ยงกันอยู่
ครับ
มันจอดเฮี้ยงกันอยู่นะ แล้วคันนั้นเมื่อมันแบบยกหางทะเลขึ้นเอารถเหาะซั่นบ่ซั่นว่า มันก็ยกขึ้นจังซั่นว่าซั่นว่า
ยกท้ายขึ้นติ
แม่นยกท้ายขึ้น
เอาเลย
หาเก่าเด้อพี่น้อง
ฮะ
759เด้อ
759
อืม
ไอ้ยา ตรงใจคักแท้ มันตรงใจคักแท้
759กับ83ตัวเพราะว่าข้างหน้ามัน7อันนี้มันบ่
7 แม่นครับ
75 7 3758มันบ่
แม่นครับ
ถ้ามันยกขึ้นถ้ามันยกข้างหน้าถ้ามันยก8ถ้ามันยกอัน3ขึ้นมานี่ตัวนี้
759ครับตัวใดก็แม่ง
83
83พี่น้อง
อืม
แล้วก็ทะเบียนรถข้างในกับ3061เลยเนาะ
แม่นเท่านั้นล่ะ แต่ล่างนี่มัก61หลาย6163เด้อ
3 6163ดีครับ
แม่น
ล่างนี่ชอบ61 63
แม่นบนชอบ59
บนชอบตัวใดก่อน
59
หาเก่าสันแล้วว่าพี่น้อง3061ทะเบียนพี่น้อง FC แต่ว่าเจเพิ่นมักอยู่61ว่าซั่น
61
ฝันเห็นรถสองคันนี่มีแห่เลยเด้พี่น้อง
บ่ไปไกลดอกแค่นี้ล่ะ คิดว่าหาเก้าเนี่ยล่ะมันยกหาอยู่ดีมันยกหางขึ้นมันยกท้ายขึ้นแหม
อยู่ดีๆมันยกท้ายขึ้น
มันเวิ้มขึ้น เอ้า รถคันนี้มันเป็นหยังคือบ่ได้ไปเฮ็ดอีหยังให้มันสิเหาะติซั่นเงื่องหางขึ้นจังซั่นว่าซั่นว่า
โอ้
มันเพิ่นมาให้โชคดีซะเด้ แต่คิดว่ามันยกขึ้นถึงมันสิยกหาเก้าจังได้ความหมาย
ครับ
เพราะมันแปดแล้วมันบ่
ครับ
หามันเก้าเนาะ
ครับ เพราะว่ามันแปดเลยเด้เพื่อห้ามมันเพิ่มขึ้นมาเนาะ
อ่า เพราะว่ามันยกขึ้นเด้
ครับ
อันนี้แค่ความฝันและความคิดว่าของเจ้าของเด้อ
คิดกับคิดแม่นซะเหลือเกินเลยพี่น้อง
ความคิดว่าของเจ้าของแต่ว่า FC สิคิดจังใดก็ <laughs> พิจารณาเอาเนาะ
ว่าเราหันคิดว่า8 5กับหัด8 5เลยเด้ โอ้สามงวดเลยเด้อพี่น้องกำลังฮือฮาเลย
เออแต่คิดว่าเหรอ
โทษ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 
แต่ FC สิไปพิจารณาเอาเนาะ
ครับผมฝากไว้เป็นแนวทางเนาะเจนางเนาะ
แต่ว่า เดี๋ยวเป็นแนวทางเพราะว่าแต่เจ้าของคิดก็คิดว่ามันยกขึ้นมันสิบ่ยกมาหาเก่าบ่นะคิดว่านะ หมดก่อนไว้ฟันว่าทะเบียนรถเจ้าของตกลงข้างล่างคิดว่าสิมาออกล่าง
ครับ
แม่นบ่
แม่นแม่น
<laughs> ว่ามันลดลงข้างล่าง
แม่นแม่น
<laughs> บ่คิดว่าหาแปดเออหาที่มาออกล่างเห็นดิโอ้ยน่าสนให้ปริศนาคักสนอกวัน
โป๊ะหลดเนาะ
อืม
โอ้แม่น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 หลายช่วงนี้พี่น้อง FC บ่ผัวกับเมียบ่เมียกับผัวอยู่นี่
นั่นนะ แค่นั้นล่ะ
บ่นกันอยู่สองคนนี่ ขอบคุณขอบคุณเจน่าครับพี่น้อง FC ขอบคุณขอบคุณเจน่าครับ
ค่ะไม่แค่นั้นละ พิจารณาเอาเนาะ
สวัสดีครับ
มักจัด
พี่น้อง FC ทุกท่านนี่คือรูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ของแม่นางครับพี่น้อง FC ครับของแม่นางครับพี่น้อง FC นี่แหละรูปแบบแนวทาง งวดที่4ของแม่นางครับพี่น้อง FC ฝากไว้เป็นแนวทาง5โชค5หมานสะดอกแล้ววะพี่น้อง FC ครับ รูปแบบแนวทางชุด3ตัวครับพี่น้อง FC จะเป็น759เด้อพี่น้อง FC ละกะ ชุด2ตัวจะมี30 61 59 83ตัวเน้นตัววงครับพี่น้อง FC ตัวเน้นตัววงอยู่ที่ ตัวเน้นตัววงอยู่ที่59และ83 <coughs> สองคู่โคโลพี่น้อง <coughs> งวดที่ผ่านมากับวงไห่ตัวเดียวโคโลก็คือ58ออก85วันนี้วงไห่สองคู่ครับพี่น้อง FC ก็คือ59และ83ถามว่าเพิ่นมักจะได้เพิ่นมัก61กับ59ว่าซั่นแล้วว่า แต่ว่า83กับ อย่าถิ่มเด้อระวังสินะพี่น้อง FC ก็หาโชคหาหมานใส่งวดวันที่2พฤษภาคม 2568กำลังฮือห้าพี่น้องกำลังฮือห้างวดที่4มาลุ้นกันว่าสิผ่านบ่รูปแบบแนวทางของแม่นาง คำว่าเศรษฐีจะเป็นของ FC สุขุสุขคนครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ <coughs> ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานครับพี่น้อง FC ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขออนุญาตลาลงสวัสดีครับพี่น้องครับ